โบเมลดาไม่เคยเล่นเป็นนางเอก มีแต่เล่นเป็นตัวเองทั้งนั้น ดูจากความแสบของนางเอกบทนี้แล้ว ไม่ใช่นิทราหรือบุญตา แต่นี่มันโบเมลดาชัดๆ
นะคะรับบทเป็นบุญตาแล้วก็จิตนิทรานะคะ ไม่เน้นตำแหน่งค่ะ เน้นสร้างตำนาน สร้างตำนานค่ะ
เพราะล่าสุดทำเอาแฟนๆต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยกับผลงานล่าสุดของสาวโบ ในเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มภณณวัสน์
อย่าใจร้ายหลอกให้รักหากมีใจช่วยเอ่ยว่ารัก
ยิ่งได้เห็นภาพ fitting ครั้งแรกของนักแสดงนำของทั้งคู่ออกมา ก็กลายเป็นไวรัลสร้างเสียงฮือฮาในโลกโซเชียล โดยเฉพาะกับภาพของสาวโบที่ถ่ายออกมาได้เป็นธรรมชาติมาก จนโดนแซวจากชาวเน็ตว่าแยกไม่ออกว่าภาพที่ปรากฏออกมากำลังแสดงจริงๆ หรือเล่นเป็นตัวเองกันแน่เนี่ย ขโมยซีนด้วยภาพ fitting ตั้งแต่ละครยังไม่ on air เพราะทั้งสองโชว์เคมีแบบจัดเต็มทั้งหวานทั้งฮาในเฟรมเดียวกัน ทำดีๆหน่อยโบ เธอเป็นดารานะ เห็นแล้วบทแบบนี้เขาเกิดมาเพื่อสาวโบจริงๆ แสดงเหมือนไม่แสดงเลย บทส่งให้มากๆ จะยกย้ายสายสะโพกทีก็ใส่ไม่ยั้ง ไม่เอาแล้วบทนางองค์นางเอกขอเล่นเป็นตัวเอง ไม่เน้นสร้างตำแหน่งแต่เน้นสร้างตำนาน ฉีกกฎทุกวงการของนางเอกเลยจริงๆ
นะคะรับบทเป็นบุญตาแล้วก็จิตนิทรานะคะ ไม่เน้นตำแหน่งค่ะ เน้นสร้างตำนาน สร้างตำนานค่ะ
อย่างตอนที่เดินสายโปรโมทละคร งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็น character ติดตัว หรือเป็นสาวโบเมลดาจริงๆ ความซนของแม่บุญตาลก็ทำเอาเอ็นดูไม่ไหว
ค่ะดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ ทางช่อง3นะคะ พวกเราแต่งตัวสวยงามแบบนี้ไทยรัฐเป็นกันค่ะ
นอกจากความเป็นนางเอกติดตลกแล้ว ตัวจริงของสาวโบก็เป็นคนที่เฮฮาไม่แพ้กัน ใครอยู่ใกล้ก็มีแต่เสียงหัวเราะ ทำอะไรแล้วก็เป็นตัวของตัวเองไปหมด จริตจากการก็น่ารักเกินเบอร์ คนอะไรมองแล้วไม่เบื่อเลยจริงๆ ทั้งยังเป็นคนที่หัวไวแล้วก็ชอบตกมุกไม่เคยตายไหม เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของคนตลกที่น่ารักก็แล้วกัน
เห็นว่าเราแบบตลกเกินไปเราก็จะแบบ มันห้ามไม่ได้จริงๆ เรื่องเนี้ยมันอยู่ในสายเลือดเราแล้ว เราอยากจะจริงจังก็วกเข้าตลกตลอดอะไรเงี้ยมันห้ามยาก
ยกให้เป็นสาวสวยขวัญใจของใครหลายคนเป็นที่เรียบร้อย นอกจากความสามารถเรื่องการแสดงไม่เป็นสองใครแล้ว เรื่องความตลกของโบก็ไม่เป็นรอง ว่าในจออารมณ์ดีแล้ว นอกจออารมณ์ดีกว่า สร้างมีมสร้างตำนานอยู่หลายรอบมาก ไม่เว้นแต่ละวัน เรียกเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้กับโลกโซเชียล กามค้างอยู่เสมอ ใครจะว่าสาวโบพระเจ้าประทานความสวยมาให้แต่ลืมบอกวิธีใช้ก็คงไม่เกินจริง จะแป๊กยังไงเธอก็น่ารักตลอด เปิดโหมดไหนหลายคนก็ชอบ ตลกก็ได้ สวยก็ดี แต่ละช็อตที่ออกมาแล้วก็คือละสายตาไม่ได้เลย ทำเอาผู้หญิงด้วยกันยังต้องเหลียวมอง ขึ้นชื่อว่าเป็นโบเมลดา เธอคือความน่ารักสดใสเพื่อคนทั้งโลกแล้วจริงๆ